ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับผมวันนี้มาแกงกะทิกันนะครับวันนี้แกงพะแนงหมูนะครับผมใส่มะเขือพวงนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับอ่าไม่แตกมันด้วยนะครับผมไม่แตกมันจนเลี่ยนนะครับเพื่อนๆอ่านะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับเรียกว่าสูตรทำอร่อยขายดีมากครับใครๆก็ชอบนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมอ่าที่สำคัญก็จะเป็นพริกแกงนะครับเป็นพริกแกงพะแนงสำเร็จรูปนะครับอ่าแล้วก็เป็นหมูเนื้อแดงที่ติดมันนะครับอ่าแกงพะแนงนี่ถ้าเป็นหมูเนื้อแดงติดมันจะดีเลยนะครับเพื่อนจะทำให้อร่อยนะครับอ่าแล้วก็มีมะเขือพวงนะครับผมอ่านี่ครับเอาเด็ดขั้วออกแล้วก็แช่น้ำนานๆนะครับล้างให้สะอาดนะครับเพื่อนๆส่วนหมูก็ขยำเกลือขยำเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของ พริกแดงใบมะกรูดนะครับอ่าแล้วก็มีเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของพริกไทยป่นอ่าและผมวันนี้ผมใช้กะทิกล่องนะครับยี่ห้ออร่อยดีนะครับมีขายในตะกร้าสินค้าของผมนะครับเพื่อนๆเข้าไปช็อปได้เลยนะครับซื้อมาเก็บไว้เป็นเป็นลังหรือว่ากล่องใหญ่ๆก็ได้นะครับในตะกร้าสินค้าของผมนะครับอ่าแล้วก็ อ่ามีซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำปลาทิพรสนะครับ อ่านี่ครับ ครับผมจะบอกวิธีการหมักหมูนะครับเมื่อล้างสะอาดแล้วนะครับใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวและก็ซอสปรุงรสไปอย่างละนิดนะครับผมอ่าแล้วก็เอามือนะครับขยำคึงคึงให้ทั่วนะครับอ่าให้ส่วนผสมต่างๆเขาเข้าไปในเนื้อหมูนะครับทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับจะทำให้หมูนุ่มแล้วก็ทานอย่างอร่อยนะครับเพื่อนอ่านี่ก็จะเป็นพริกน้ำปลาสามรสและก็ขนมจีนนะครับอ่า ส่วนใบมะกรูดก็หั่นซอยแบบนี้นะครับพริกแดงก็หั่นหั่นบางๆนะครับเป็นแว่นๆแบบนี้นะครับจะทำให้น่าทานนะครับแล้วก็ทานได้ด้วยนะครับสำหรับพริกแดงนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ ก่อนที่จะทำเดี๋ยวเราล้างมะเขือพวงออกแล้วก็เอาน้ำออกนะครับอ่านะครับอ่ามาลงมือทำกันเลยนะครับกระทะหรือหม้อก็ได้นะครับผมใส่ หัวกะทิลงไปนะครับ อ่าหรือว่ากะทิกล่องนะครับผมเดี๋ยวเราจะผสมอะไรต่อเพื่อนๆคอยดูนะครับจะทำให้ไม่แตกมันนะครับเพื่อนๆอ่าพอได้ที่แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับพริกแกงพะแนงนะครับ ครับสมัยก่อนนะครับตอนผมเด็กๆคุณยายก็แนะนำให้เอาหัวกะทิลงไปผัดแล้วก็ตามด้วยพริกแกงใช่ไหมครับแล้วก็ผัดจนแตกมันอ่าแต่ผมก็ไม่ทำวิธีนั้นแล้วนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เลี่ยนนะครับผมอ่าเมื่อเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าผมใส่น้ำไปนะครับเป็นน้ำล้างถ้วยนะครับก็คือเอาน้ำเปล่านะครับใส่ไปในถ้วยที่ใส่พริกแกงเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็มาใส่ในกระทะนะครับ อ่านี่ครับค่อยๆคนนะครับเพื่อนๆ อ่าคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่ต้องรอให้แตกมันนะครับใส่หมูลงไปเลยนะครับเพื่อนๆอ่าใส่หมูลงไปเลยนะครับ หมูแล้วผมก็หมักไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ยิ่งหมักค้างคืนยิ่งดีเลยนะครับเพื่อนอ่าจะทำให้นุ่มนะครับผม อันนี้เป็นหมูหมูเนื้อแดงนะครับผมติดมันนะครับ อ่าแล้วก็เติมกะทิลงไปอีกนะครับ เป็นกะทิกล่องยี่ห้ออร่อยดีนะครับวันนี้นะครับ ขนาดครึ่งกิโลนะครับผมก็ใช้ไม่หมดใช้ไม่หมดกล่องนะครับก็เก็บไว้ต่อนะครับใช้ได้ประมาณครึ่งกล่องกว่าเองนะครับส่วน หมูนี่ผมใช้หมูครึ่งกิโลนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะครับ ใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปนะครับอ่านะครับ นี่ครับคนให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้หมูเขาอยู่ในกระทะนานหน่อยนะครับให้เขาสุกนะครับ อ่าจากนี้ก็เติมเครื่องปรุงเลยครับน้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับใส่ลงไปนะครับ ก่อนที่จะใส่เครื่องปรุงนะครับชิมรสชาติของน้ำแกงก่อนนะครับว่า พริกแกงเขามีความเค็มหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเราจะได้กะปริมาณการใส่เครื่องปรุงถูกนะครับ ถ้าเค็มเกินไปแล้วจะแก้ยากนะครับเพื่อนๆน้ำตาลยังไม่ใส่นะครับน้ำตาลยังไม่ต้องใส่นะครับ อ่านี่ครับทิ้งไว้ในกระทะนะครับอ่าให้หมูเขาสุกนะครับให้อยู่ในกระทะนานหน่อยนะครับ อ่าครับ หอมนะครับเพื่อนๆหอมนะครับผมหอมชวนหิวเลยนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับไปทำขายได้นะครับทำทานในครอบครัวยิ่งอร่อยเลยครับผมอ่าจากนี้ไปก็ใส่มะเขือพวงลงไปเลยนะครับ มะเขือพวงอร่อยนะครับน่าทานจริงๆเลยครับ ครับเราจะให้มะเขือพวงเขาเริ่มเริ่มนิ่มนะครับเริ่มสุกนะครับถึงจะใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับอ่าไม่งั้นถ้าใส่น้ำตาลปี๊บไปเร็วไปเดี๋ยวมะเขือพวงเขาจะรัดตัวนะครับอ่าจะสุกยากครับผม อย่าลืมนะครับให้มะเขือพวงเขา เริ่มนิ่มเริ่มสุกก่อนนะครับถึงจะใส่ น้ำตาลปี๊บนะครับไม่งั้นบางบางท่านอาจจะทำใส่มะเขือพวงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตักขึ้นมะเขือพวงก็จะขมนะครับเพื่อนๆอ่าพอเสร็จแล้วนะครับชิมรสชาติได้เรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกแดงลงไปนะครับตามด้วยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็คนอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ตักใส่ ชามเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับไม่แตกมันด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่าสีสันน่าทานนะครับ ครับสำหรับแกงพะแนงก็จะออกหวานหน่อยครับหวานนำนิดนึงนะครับหวานเค็มนะครับผม มีความเผ็ดนิดๆนะครับผม อ่าเด็กโตก็ทานได้นะครับผมก็เริ่มทานแกงพะแนงหมูเป็นก็ตอนผมโตแล้วนะครับผม <laughs> ทีแรกก็นึกว่าเผ็ดนะครับผมพอพอทานแล้วติดใจนะครับ อ่าเป็นแกงที่คู่ครัวคนไทยมานานแสนนานนะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานจริงๆครับตักใส่ชามแล้วนะครับอ่านะครับ นี่ครับมะเขือพวงน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆ อ่าแล้วได้หมูติดมันยิ่งอร่อยเลยนะครับ อ่าใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับผมก็ทานคู่กับขนมจีนนะครับผมหรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็ได้นะครับแล้วก็มีพริกน้ำปลาสามรสสักหนึ่งถ้วยนะครับผมอ่าบนโต๊ะอาหารเนาะจะอร่อยเลยนะครับ อ่าคนไทยเราก็นิยมพริกน้ำปลานะครับขาดไม่ได้นะครับบนโต๊ะอาหารนะครับ ผมที่บ้านผมก็ทำใหม่ทุกวันเลยนะครับพริกน้ำปลา อ่านี่ครับเพื่อนๆหิวข้าวหรือยังครับถ้าหิวข้าวก็มาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานจริงๆครับกะทิก็ไม่แตกมันเห็นไหมครับ อ่ามีแตกมันนิดๆอ่าไม่ไม่ไม่เยิ้มเกินไปนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ รสชาติเรียกว่าอร่อยกลมกล่อมเลยนะครับผม อ่าชวนหิวครับชวนหิว <laughs> ครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ แอท ต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับผม แฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับวันไหนทำเมนูอะไรก็จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆให้เพื่อนๆได้ไปทำทานกันในครอบครัวนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามและก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ